สังฆทานนะ ถวายสังฆทานกัน
สาธุชนทั้งหลายได้ประกอบการพิธีในครั้งนี้ณการ ท่านเป็นผู้รู้การโยธาขอเชิญท่านมาเสด็จลงมาช่วยสร้างปิตังพระมาลังอินทะ ริยังเจ้าอาวาสวัดนายายอามพร้อมด้วยประธานคณะกรรมการวัด ไวยาวัจกรโทราชวิธี ยาวรีสามสิบหกห้องซึ่งจะเป็นที่รองรับองค์เทพเทวาซึ่งได้อัญเชิญมาณกาลบัดนี้ สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญผู้ที่เจริญด้วยบารมี สถิตสถิตยังสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทั่วทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาเพื่อเป็น ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการอันประสยมบรมพรหมยาน พระอิศวรพระนารายณ์หัวหมูไก่สีมีทั้งเหล้ายาเป็ดไก่ปูปลากุ้งห้าลายำต้มแดงต้มขาวจะเข้าอันดับ เมื่อได้ยินสีรุนผู้มีพระเดชและพระคุณอันยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้า มีท่านทั้งหลายให้มาประชุมในพิธี ตลอดจนเจ้าแม่เขาเกลือพระยายมราชมาสู่ยังโรงราชพิธีทุกๆพระองค์ณบัดนี้ และขออัญเชิญครุฑาวาสุกรีกี ข้าพเจ้าขออัญเชิญและก็ขออัญเชิญพระราหูพระพิเภกทศกัณฐ์กุมาร
หมวยหมวยอยู่ไหนหมวยอ่ะ ไปเอาปากกามาหน่อยแล้วเอาปากกาในห้องเยอะแยะปากกามาเลยยกมาทั้งกล่องได้เลย อ่าใครไปดูปากกาเมจิกมาบ้างปากกาเมจิก อ่า อ่าจ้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 า
ตัวที่จะเป็นเจ้าภาพเป็นทองที่จะรอองค์พ่อตากสินมหาราชก็เชิญหยิบนะ เป็นเจ้าภาพ ฮะ จะยืมเลยแล้วเดี๋ยวคนมาเห็นมาถามมันไหนระแบบเกินเอาซองมาซองมาเอามอบไปกับกรรมการนะสาธุนี่มาจากหมู่ไหนกันเนี่ยน้องมาจากหมู่ไหนจ๊ะ จะหน้าจะหลังเอาสตังมาใส่โต้นะฮะ และอย่าลืมสำคัญในการทำบุญพี่น้อง การทำบุญเราต้องอธิษฐานเวลาทำ
อีกแล้ว
มากันอีก
โอ้โหนักบุญเยอะเหลือเกิน อ้าวเชิญนะแต่นี้ โดยเฉพาะ
หมอ
มีหมอมาเยอะมีหมอมาหลายคน หมอหาที่เข้าไม่เจอมาเข้ามาตรงนี้ตรงที่อาตมายืนอยู่นี่แหละนะ อ่า ครับ ยำสมุนไพรคนเดียว โอ้สวัสดีเข้าหนทั้งแล้วมั้ง อ่า ฮะ
เอาละเจ้าค่ะนะครับพี่น้องก็ได้ มากันอย่างต่อเนื่องสวัสดีจ้าคุณแม่จ้า ในช่วงของการรอที่จะรอในเวลาบ่ายโมงสามสิบเก้านาที ก็ให้พี่น้องนั้นไปหาข้าวของอาหารรับประทานกันซะก่อนนะ จะเป็นโรงทาน อาหารโรงครัวให้กับพี่น้องท่านสาธุ รายกิโลสองร้อยห้ากิโลหนึ่งพันบาทคุณแม่อันนี้เดี๋ยวเอาไปถวายพระ นะเดี๋ยวแม่ไปถวายพระเนาะ การ นะครับ หล่อหลอมเขี้ยวเพื่อที่จะรอเป็นองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เอาเชิญ เจ้าหน้าที่ของเรา ก็จะได้นำเอา ไปให้ ร้อยรายพันมาทางนี้หรือจะเป็นรายหมื่นแล้วก็ชื่นใจ นะได้เป็นเจ้าภาพเสร็จแล้วคุณน้องเอาเดินตรงไปถวายพระเลยเดินตรงไปบูชาสักการะ แฝงติดเนื้อติดตัวไปไหนมาไหนเดินทางไกลไปทางเรือ เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้การหล่อ เป็นองค์ขนาดเท่าองค์เพราะพิธีที่เดินเข้ามาดูพี่น้องเอ้ย ใช่ซะไม่มีเลย โอ้โหราชวัตรฉัตรธงนี่ จัดกันสวยงามตา มหาราช เป็นพระราชาเป็นพระเจ้าแผ่นดินทรงกู้ชาติกู้แผ่นดินเอาไว้จังหวัดทั่วประเทศเขตสยามเนี้ย เป็นผลงานขององค์พ่อตากสินที่ได้กอบกู้เอาไว้จริง ความสูง สองร้อยห้าสิบเก้า เพื่อประดิษฐานยังวัดเอารับมาแล้วเชิญนะครับพี่น้องครับ สำหรับทอง ให้ท่านเป็นเจ้าภาพมีสองขนาด
ทามิ
ขนาดห้ากิโลกรัมเนี่ยหนึ่งฉะไหนเงินฉะไหนจะเป็นเสียดายอะไรกับเงิน หนึ่งพัน บาท ที่เราได้สร้างอีกไม่กี่ชั่วโมง ประเดี๋ยวเวลานั้นเราอยากจะได้เอาอย่างแท่งใหญ่มันหมดอดไปอีก เอานั้นมาก่อนรับก่อนเลยเอาตอนนี้ก้อนหนึ่ง เอาตอนนี้ห้ากิโลอ่าอนุโมทนาสาธุ อ่าตอนนี้อีกหนึ่งกิโลอย่าลืมจดชื่อนะพี่น้องเอ้ย เออ ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นทรัพย์กัน
จงเสด็จมาประจำยังโรงราชพิธี และขออัญเชิญทางคัจฉามิ อิมัง อัคคีพาหูปุพังอรหัง
ความสุขกายสุขใจสุขนอกสุขในสุขตลอดไปและสุขตลอดกาล เที่ยวรถ
พระเจ้าแผ่นดินของพระองค์นั้น
เอาต้อนรับครับต้อนรับ
มีคุณูปการต่อ
เอาพี่น้องครับเลือกเอาเลยทอง
ชาติต่อ
จะเอาแบบแท่ง
พระพุทธศาสนาและต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่ง
นะ แท่งใหญ่แท่งเล็ก เป็นหนึ่งกระทำขอบูชาคุณพระสงฆ์จิตใจจำนง
ท่านเจ้า อาวาสวัดนายาอาม
ตรงต่อพระนิพพานขอได้พบเมืองแก้วขอได้แคล้วบ่วงมารอะไรครับ
เจ้าคณะตำบล นายาอาม ได้อ่านประวัติศาสตร์ชาติไทย
มาจากเกียรติกา
เราจะศึกษาบทเรียนจากประวัติศาสตร์ชาติไทยซึ่งล้มเหลวไป
สถานียันดอกเอามาต้อนรับโอ้ ย
ทำสิ่งที่
เอาเป็นเอาเป็นกี่เอาเป็นห้ากิโลหนึ่งพันบาทฝากไว้
แต่ก็มีก็ทั้งหมดเลย
นี่ห้ากิโลกรัมนี่
ให้ ในเชิงหนักนั่งใน
อ่ากำลังน้อยเอาตามน้อยสองร้อย
ในออฟฟิศหรือว่าในสถานที่
เอาหนึ่งกิโล เอาทางนี้อีก
ที่ในพุทธศาสนานั้น พระองค์ด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เป็น
เอามามามานี่เขียนชื่อหรือยังยังไม่ได้
มนต์ทหารชุดใหญ่ ปีผ่านมาแล้วก่อน
เอาอีกห้ากิโล
ฉะนั้นเข้าใจว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่าน
เอาละครับก็มากันอย่างต่อเนื่องชื่นใจชื่นจิตซะเหลือเกินนะครับพี่น้องครับ
มีความผูกพัน มีความสำคัญกับแผ่นดินนี้มาก
เอาวันนี้พี่กันมาได้ทำบุญอย่าลืมตั้งสัจจะอธิษฐาน
ที่ อยากจะประกาศเกียรติคุณแก่พระองค์ท่าน
ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์
วันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวว่า
นี่ซองมาทางนี้เลยเนี่ยมาตรงโต๊ะเนี่ยโต๊ะที่สอง
แผ่นดินข้อองค์กอบกู้ เอกราชมาได้นั้นถวายแผ่นดินนี้
หนึ่งพันบาทยังไม่ได้รับของ
เพื่อ
มาต่อทางนี้มาติดที่เทินเอามากันครับพี่น้อง
รองรับพระ อาจจะให้มาได้มาแล้วอาตมามาก่อนเรื่อยๆไม่กี่นาที
เอาคณะจากกทมนะครับสถานียันร้านให้พี่น้องได้รับประทานกันอิ่มหนำสำราญเสร็จ
แต่มาเป็น ก็
ใครยังไม่ได้ทำบุญมาตรงมาที่กองบริการแผนกประชาสัมพันธ์ทางนี้
มี มีเชิญมาเลยนะ เดี๋ยว พอดีนะ
ก็จะมีคณะกรรมการของวัดนายอามให้การต้อนรับครับ
ขอประกาศ แรงเป็นใหญ่ที่วัดใหญ่อินทราราม
นี่ห้ากิโลอย่างนี้
มาจะถึง
เลเริ่มได้หรือยัง
เวไลยองเข้าสู่ประตูของจังหวัด
อ๋อเอาแจ้งเจ้าการหล่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงบัลลังก์เนี่ย
ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วเชิญนะ
จะมีขนาดสูงส่ง เอาตามศรัทธาเลย <laughs> หรือฟักไปถูกเลยนะ
โยม
จะสองร้อยห้าร้อยพันได้หมดเลยนะเดินไปนะเออ ช่วยกันและอย่าลืมเขียนชื่อนะ เออเขียนชื่อเออกิโลหนึ่งสองร้อยฮะกิโลหนึ่งสองร้อย เออเอาสักคนละกิโลอย่างน้อย ถ้ามีกำลังมากก็เอาสักห้ากิโลเลยนะทุกคนทุกท่านทุกชมรมทุกอาชีพและทุกคณะ
หนึ่งพันบาท คุณปรีชาน้ำทิพย์กระต่ายทองหนึ่ง
ที่ได้เดินเป็นวันที่เรามีโอกาส
โดยเฉพาะท่านพระครูสุธรรมกิจยาธรนั้นไม่ได้ตีแผ่มาแล้ว
ที่ได้สร้างองค์สมเด็จพ่อตากสินมหาราช
โยมลองเอาไปอ่านกัน เอาไปอ่านเอาไปความมุ่งมั่นของพระเจ้าตากสินมหาราชว่า
หาโอกาสได้ยากเสียเหลือเกินเจ้า
พระองค์มีความมุ่ง
และวันนี้เรา
ผู้เชิดชู เอกศาส
มาสำนึกในพระมหา
ผู้ปฏิบัติ
กรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่าน
ของผู้บรรยายธรรม
เราก็มาเป็นเจ้าภาพในการหล่อองค์ท่าน
ในการพัฒนาสาร รายการธรรมะสุขใจ
เพื่อเทิดทูนบูชาคุณของท่านตามอาหารอยู่นะ
คุณศรี พัฒโนห้าร้อยบาท
ฟังนะครับ
คุณมารีรถจอดในสถานีนะ
ที่
คุณพี่ต้องการทองแท่งใหญ่ๆห้ากิโลใช่ไหมนี่แหละดีแล้วเลย
โยม โยมที่จะไปวัดธรรมปัญญาราม จอดในสถานีก็เป็นรถตู้รู้สึกว่า
เออช่วยอุ้มนะ ช่วยแม่อุ้มหน่อยมันหนักเหลือเกินก้อนใหญ่นะห้ากิโลเนาะแล้วก็เอาสตังค์ใส่ลงไปในตู้นี่แหละอานิสงส์บุญเราก็จะได้บังเกิดว่าวันนี้เรามานะเททองหล่อรูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันวันนี้กิโลละ
กี่คันแล้วนะอู แปดแล้วนะ ชัยสัตธรรมโมหนึ่งพันบาท นาวาอากาศเอกหลายอรุณวัฒตัญญูหนึ่งตัญญูหนึ่งพันบาท คุณพินกมลเกียรติกุลพระชัยโรจน์หนึ่งพันบาท
สองร้อยบาท
คุณละมูลชูสกุลหนึ่งพันบาท
เออท่านก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะ
คุณวิสารคม
นี่หรือบ้านเราเรียกว่า
มาถึงแล้วยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลอมทอง
สามบ่ายโมงครึ่งนั่นแหละเฮ้ยนี่แหละอ่ะ
ทองเหลืองมี ให้ญาติโยมได้ทำบุญกันในส่วนของกองอำนวยการ
ในขณะจึงรอเวลาพี่น้องเชิญนะ เออเรามาร่วมเป็นเจ้าภาพก่อนมาเขียนชื่อเขียนนามต่อ
คุณทวีริ้ว ริ้วเหลืองได้ทำคุณเอกสิทธิ์ศรีเสกสรรสองพันบาท
รูปเหมือนนะอ่าทรงบัลลังก์ว่างั้นนะรูปหล่อเตีย
คุณกรเอกคุณสุกัญญาสุขสบายห้าร้อยบาท
สวยงามมากเลยนะเข้าองค์จริงพี่น้องวันนี้เรามีจิตนะมีจิต
คุณแม่บุญชูทองกรุณาหนึ่งพันบาท คุณวรัญญาแพรพิพัฒน์หนึ่งพันบาท
มีศรัทธาแรงกล้าเนาะพี่น้องเราได้มีโอกาสมาวัดนายามาร่วมทำบุญ
คุณชวนทิพย์ผู้การหนึ่งพันบาท คุณปรีชาร่วมบุญ
ต่างๆนำอาหารหวานข้าวขนมลงชื่อเป็น
แจ้งได้แจ้งความประสงค์ได้ที่ร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ถนอมอารมณ์มาพร้อมทั้งหมด
ไว้เป็นทุนแล้วก็จดนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ในสมุดประจำวัดนายอามนี่แหละมาตรงด้านนี้เลย
อ๋อ โยมกัญญาโยมกิติมาโยมพรสุขพรสันเนี่ย
เชิญเจ้าค่ะ รับวัตถุมงคลก็คนละชุดคนละชุดเลยนะ
พรสันอยู่บ้านนะอ่าสันคนเดียว
เออดีเหลือเกิน
โยมพรสุข
อ๋อยัง
พรสัน
ยังทำไม่เสร็จต้องรอวันนี้ทีเดียวเลยป่ะนี่แหละเอาคุณพี่ชายนี่นำซองมาอีกแล้วนี่พี่ชายที่แสนดีนี่มาจากไหนแล้วเจ้าคะ
นี่เป็น ของครอบครัวแสนดีโดยโยม
มาจากไหนเจ้าคะนี่พี่ชาย
โยมกัญญาโยมกิติมา
เออมาจากเขตไหนนี่
อันนี้โยมชายโยมพรสุข
มาจากไหนคะ
แล้วก็พรสันยังไม่มาฝากไว้ก่อนนะสองทุนนะ
เอามากับรถตู้นะเดี๋ยวแจ้งความจำนงด้านนู้นเดี๋ยวจะได้ลงชื่อ
มาสองทุน ครอบครัวธนเสนวิไลโดยโยมสุนีธนเสนวิไลไว้ไปประกาศภัยพิพาท
นะลงชื่อลงนามสกุลไว้ ในเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช
วันนี้ไปกันนะ
องค์เท่าองค์จริง
แปดนาที
เรียกว่า
วันนี้มาหล่อพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินก่อน
ทรงบัลลังก์ เป็นลูกงามสง่าสวยมากเลยแต่เป็น
วันนี้ มาท่านพ่อประสานแต้มบรรจงหนึ่งพันบาทหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชโยมชวนชื่นชื่นชยานันทกุลหนึ่งพันบาท
ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่
นะช่างพัน มาเอาทองเหลืองหน่อยเลย เดี๋ยวก็ท่านพระครูวิเกตพูดไปก่อนแล้วกันเพราะเสียงเพราะดี ในมนต์ท่านพูดไปก่อนอาตมาก็ขอใช้เสียงนี้เรียกช่างนะช่างพันไปช่วยเอาทองเหลืองไปหน่อย แถวหน้าก็จะเต็มแล้วแต่เนี้ยมาเจอโยมอมพรก็จะเต็มแล้วเนี่ยนะ <laughs> ก็เอา <laughs> โยมอมพรพิมพาพรนะโยม โยมท่านนี้เป็นบุคคลสำคัญนะทำบุญอุปถัมภ์กันมาโดยตลอดทั้งวัดนายอามทั้งวัดสมานราชทั้งอินเดียนะก็โยมเองทุกคนนะหลายท่านนะไม่ใช่เฉพาะโยมอมพรหลายท่านแต่โยมอมพรนี่ก็ถือว่า ศรัทธาเข้มแข็ง ถาวรมั่นคงอาโยมนะเจอนะตอนนี้กำลังแจกให้คนละหลวงพ่อชลิตด้วยหนึ่งแผ่นครับก็เขียนด้วย ถวายเลยหลวงพ่อชลิตชัยธรรมวัฒนาเขื่อนบอกว่าพรุ่งนี้ใครที่บวชเป็นพระบวชเป็นชีไปขึ้นรถฟรีได้หนึ่งคันถวายให้ สองพันห้าร้อย นะพ่อชลิตวัฒนาเขื่อนอายมโยนชื่นชื่นชยานันทกุลอ่าไอ้ทำอะไรหลอกใช่ไหมอ่าเอาไปเขียนอ่าหนึ่งร้อยอาสาธุเดี๋ยวเรารวมปัจจัยตรงนี้นะอานิมนต์ท่านพระครูครับ
ดวงมหาโภคทรัพย์โยมตรงนี้ถึงคนในคนที่อยู่ในที่บ้าน เออเอาเรามาคนเดียวนะไม่มีคู่นะอยากจะมีคู่ นะก็เลยเอาสองสองแผ่นก็ต้องสองใบโยมนะ <laughs> สองใบให้เท่าเท่ากันเรียกว่ามันมา balance กันโยม ได้นิพพานในในปัจจุบันการนี้เถินนะโยมนะสาธุ แต่ทรัพย์ของข้าพเจ้านี่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์โยม หรือเม รักขันตุสุรักขันตุโยม ต้องเป็นตุเมนะอย่าไปตุเตนะตุเตเราให้คนอื่นแต่ถ้าตุเมให้แก่ข้าพเจ้าเอง <laughs> โยมนะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ เรามีโอกาสได้ร่วมบุญตรงนี้ดวงมหายันโภคทรัพย์โยมเขียนเอาไว้วันนี้เราจะมาหล่อ หลอมเป็น ทองเพื่อนำไปเททองหล่อพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี ในโอกาสนี้ อ่ะ วันนี้ก็ท้ายๆอยากจะให้พบกับท่านเจ้าคุณดีกว่าโยมเสียงท่านดีเสียงท่านนิ่มและคุยกับโยมว่าภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ ไม่มีการสูญเสียใดที่น่าเสียใจเท่ากับการสูญเสียเวลา การสูญเสียเวลาเพียงหนึ่งวินาทีเท่ากับการสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิต โยมเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ อดีตคือความฝันอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนปัจจุบันเท่านั้นที่เราจะแก้ไขได้ นั่นก็คือปัจจุบันนี้ เราพยายามทำดีโยมสำคัญมาก พระองค์ตรัสว่าอาเจนติกาลาตรยันติรัตติโยวโยคุณานุปุพังจหันติ การเวลาย่อมล่วงไปราตรีย่อมผ่านไปชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไปท่านทั้งหลายทำอะไรอยู่ นะให้ทานหรือยังรักษาศีลหรือยังเจริญภาวนาหรือยัง ให้ทานยังไม่ได้ให้ทานให้ทานยังไม่รักษาศีลให้รักษาศีลยังไม่เจริญภาวนาให้เจริญภาวนา โยโยมบอกว่า วันนี้อากาศอุ่นอุ่นโยม นะ บอกว่าอากาศอุ่นมาก นะไม่ถึงกับร้อนแต่ว่าอุ่นมากให้โยมเป่าพัดกันน่าดูเลย นะ ไม่มีพัดลมขอเจ้าหน้าที่ ช่วยหาพัดลมมา
นี่ถ้าที่อินเดียเนี่ยปิดหมดเลยแม้กระทั่งหน้าต่าง เปิดไม่ได้โยม ลมมันเข้าเย็นมาก นะนึกถึงแล้วต่อมารู้สึกอบอุ่นนะมาที่เนี่ยรู้สึกสบายขึ้นเยอะ ไม่เหมือนกับอยู่อินเดียอินเดียนั้นต้องใส่ถุงเท้าใส่หมวกใส่เสื้อใส่จีวรอีกผ้าคลุมหัวอีกโยม บอกนะไปไม่ได้ไปไม่เป็นโยมเท้านี่ชาหมดเลย พอมาถึงเนี่ยอาการชาอาการเมื่อย หายหมด นะอันนั้นโยมความอบอุ่นถือว่าเป็นเรื่องดีนะโยมอย่าไปอย่าไปรังเกียจ ดูเขาไปอบซาวน่าเขาไปเข้าห้องอบแล้วสิโยมเสียสตังค์ด้วยนะโยมไปซาวน่ากันแล้วกันนะโยมอย่าไปรังเกียจ <laughs> อย่าไปรังเกียจความความร้อนนะนะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับโยมวันนี้เหงื่อจะได้ออกนะนะเหงื่อจะได้ออกกันนะละบาทใหญ่ก็มาละนะโยมใครที่จะใส่ยังเขียนไม่หมดก็ค่อยๆเขียนไปนะค่อยๆเขียนไปนะรับกันไปเรื่อยๆไป ยังรับศรัทธาของญาติโยมอยู่เดี๋ยวจะชวนโยมถวายปัจจัยก็
ขอแทรกนิดหนึ่งโยม คติตรงนี้ญาติโยมอาตมาพูดบ่อย เขาบอกว่าร้อนนอก ไม่เป็นไร อย่าร้อนใน ถ้าร้อนในแล้วเนี่ยเราทนไม่ไหวโยม ร้อนในขนาดอยู่ในห้องแอร์ยังอยู่ไม่ได้เลยโยม ร้อนในในโยมนะ ร้อนนอก คนที่เขาทำนาโยม ตากทั้งแดดตากทั้งฝน เขายังทำงานอยู่ไม่ติดโยมอยู่ไม่ติด ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิเทศโพธิคุณ จะถวายจตุปัจจัย ร่วมในการเททองหล่อพระเจ้าตากในครั้งนี้วันนี้ ให้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยนะ อันนี้ก็ แล้วช่างภาพดูพร้อมเนาะ
อาโยม แต่ที่ปัจจัยในส่วนนี้เป็นส่วนที่ผู้ฟังธรรมในส่วนที่คนละหนึ่งใบเนี่ยให้เขากำลังนับอยู่ ยอดนิยม ตมาจะขอมอบให้ท่านพระครูบุญเกตวิชัยเจ้าคณะอำเภอละหารทราย แล้วก็หลวงพ่อชริตชยธรรมโมจากวัดนาเขื่อนหลวงพ่อพระราธิการณรงค์นะอดีตนายตำรวจคือพันตำรวจโทณรงค์เป็นผู้ถวายปัจจัยแต่ท่านพระครูสุธรรมกิจจาธรในส่วนนี้ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทโยม แม่โยมถ้ามีเศษเก้าสิบเก้าจะสวยเลยนะโยม ได้ดีใหญ่ อ่าใส่ใส่ได้โยมอ่าเศษที่ไม่นับเหมือนกัน อ่าอันนี้เป็นต่อยอดอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะ จะได้ถวาย ต่อยอดหน่อย ทำบุญให้เอ่อ ให้พ่อให้แม่ ไอ้เวลาเวลาตาเดียวก็พอแล้ว ก็ ต่อยอดนะครับอีกหนึ่งพันอ่าหลวงพ่อชลิตชยธรรมโมแห่งวัดนาเขื่อนอีกหนึ่งพันบาทอ่าเดี๋ยวเรามาดู อ่าโยมอ่าใส่เนี่ยโยมใส่ อ่า อ่าใส่เนี่ยโยมพ่อชลิตอีกหนึ่งพันอ่าไปที่อ่าดังๆหน่อยอ่าอ่าโยม อ่าอ่าโยมเชิญอ่าโยมร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจตรีหน่วยละชุดขาวอะไรโยมโยมสมศักดิ์กล่ำสนอง อ่าพอดีเกือบเกือบได้ร้อยตำรวจโท อ่าออกซะก่อน อ่าถ้าไม่ออกก็คงจะได้ ต่ออายุอีกสักห้าปีได้ร้อยตำรวจเอกแน่นอน นะก็ อีกบ่ายโมงนะอ้าวอะไรโยมอันนี้ต่อยอดนับให้ทีอันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อนรงค์อดีตนายตำรวจพันตำรวจโทนรงค์นะอีกหนึ่งอีกหนึ่งพันบาททองกัน พรุ่งนี้นะโยมต่อยอดต่อนะพรุ่งนี้ใครไปได้ไปนะวัดธรรมปัญญารามบางม่วง สามพรานนครปฐมก็ทำบุญไปหลายครั้งละครั้งละหมื่นละครั้งละหมื่น ก็พาญาติโยมไปทำบ้างพรุ่งนี้นะ ก็ รู้สึกว่าอูจัดรถประมาณเก้าคันหลวงพ่อนรงค์ถวายค่ารถให้หนึ่งคัน ให้ชีกับให้พระนั่งแต่ถ้าไม่มีชีไม่มีพระก็นิมนต์หลวงพ่อนั่งไปรูปเดียวนะครับ <laughs> โยมไปด้วยนะโยมนั่งไปด้วยได้ แล้วก็หลวงพ่อชลิตชยธรรมโมวัดนาเขื่อนก็บอกว่าถวายให้ชีให้พระ นั่งไป ด้วยนะแต่ถ้าไม่มีก็หลวงพ่อนั่งไปรูปเดียวอธิการนรงค์อดีตนายตำรวจพันตำรวจโทนรงค์แล้วก็หลวงพ่อชัยชัยเลขาธรรมโมสี่รูปนะโยมโยมยกมือจะมาจะนับหนึ่งถึงสามนะถวายปัจจัยหกหมื่นหนึ่งพันบาทในนามของผู้ฟังธรรมร่วม หนึ่งสองสามสาธุอ่าถวายไปได้ส่วนหนึ่งก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวจะแจกทุกท่าน ร่วมเดินทางกันมาแล้วทองก็อยู่ตรงนี้นะโยมทองก็อยู่ตรงนี้ปัจจัยก็กำลังนับกันอยู่เดี๋ยวเท่าไหร่ตรงนี้ถือว่าเป็นยอดพิเศษ นับให้ถี่ถ้วนเลยเพราะว่ายอดพิเศษตัวเนี้ย ถือว่าเป็นเลขมงคลนะ เพราะกำลังจะสิ้นเป็นนายโยมอาจารย์วิไลพันธ์ สิงห์ศิลาลักษณ์เป็นไงบ้าง นะถ้าขี้เกียจหายใจ อยู่ไม่ได้โยมไม่ได้สร้างบุญ และคนเราเนี่ย เมื่อหยุดหายใจเมื่อไหร่ โลกนี้ทั้งโลกไม่เป็นของเราแล้ว เราก็ไปเกิดใหม่แล้ว นะต้องไปเกิดด้วยอำนาจของบุญและบาป ปรากฏว่า เมื่อสองสามวันมีเด็กระลึกชาติได้อยู่ที่ศรีลังกา เขาแปลจากภาษาศรีลังกามาเป็นภาษาอังกฤษ เด็กคนนี้เป็นนายช่าง เป็นนายช่างซ่อมซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ และ มาจนถึงบ้านของเขา เจอภรรยาเจอลูกนะทุกคนก็ไม่เชื่อแต่เขาก็บอกหมดแล้วบอกว่าตรงนั้นของเขาอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเขาจำได้หมดเลย จนถึงต้องยอมรับว่าสามี